ถ้าสายดูหนังดูซีรีส์นะครับ BenQ W4000i คือคำตอบครับ แต่ว่าถ้าใช้เล่นเกมหรือว่าตีกอล์ฟ simulate นะครับ X3100i ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมครับ เนื่องจากว่ามีค่า Contrast Ratio แล้วก็ Input Lag ที่ต่ำกว่า ในเรื่องของความสว่างนะครับ ด้านขวามือของผมครับ BenQ W4000i นะครับจะมีความสว่างอยู่ที่ 3,200 ANSI lumen ครับ ส่วนด้านซ้ายมือครับจะอยู่ที่ 3,300 ANSI lumen ครับ สวัสดีครับ ผมเติ้ลจาก TheaterHouse นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ Projector 2 รุ่นจากค่าย BenQ นะครับว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไรบ้างครับสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อ Projector นะครับเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา Projector ที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมขอแนะนำ2ตัวนี้เลยครับเป็น BenQ รุ่น X3100i นะครับส่วนด้านขวามือของผมนะครับเป็น BenQ W4000i นะครับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่ก็คือ Resolution 4K Ultra HD ครับ Aspect Ratio ครับ 16:9 เท่ากันนะครับ ตัว Light Source นะครับเป็น 4 LED เหมือนกัน อายุของ Light Source นะครับจะอยู่ที่ 20,000 ชั่วโมงเท่ากันครับ ในส่วนของเลนส์นะครับ ตัว Throw Ratio จะอยู่ที่ 1.15 ถึง 1.50 Zoom Ratio นะครับจะอยู่ที่คูณ 1.3 นะครับสำหรับ Keystone Adjustment นะครับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับจะเป็น 2D บวกลบ 30 องศา ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนครับ ในเรื่องของความสว่างนะครับ ด้านขวามือของผมครับ BenQ W4000i นะครับจะมีความสว่างอยู่ที่ 3,200 ANSI lumen ครับ ส่วนด้านซ้ายมือครับจะอยู่ที่ 3,300 ANSI lumen ครับ ในส่วนของ Projection Offset นะครับ ตัว BenQ W4000i นะครับจะอยู่ที่ 0% ครับ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยครับจะอยู่ที่ 110% ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าตัว X3100i นะครับสามารถใช้ตีกอล์ฟ Simulate ได้ครับ เนื่องจากว่าในเรื่องของการติดตั้งนะครับจะมีการติดตั้งที่สูงกว่าตัว W4000i นั่นเองครับ ในส่วนของ Picture Mode นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมีค่า DCI P3 ที่ 100% เท่ากันครับ ส่วนค่า Rec 709 นะครับ W4000i จะอยู่ที่ 100% ครับ X3100i จะอยู่ที่ 95% ครับ W4000i นะครับรองรับ Bright Cinema Filmmaker Mode HDR10 แล้วก็ HDR10 Plus ครับ ส่วน X3100i นะครับรองรับ Bright Cinema FPS HDR10 RPG จาก Picture Mode ที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับช่วยให้เราตัดสินใจเลือก Projector ไปใช้งานได้ง่ายขึ้น ถ้าสายดูหนังดูซีรีส์นะครับ BenQ W4000i คือคำตอบครับ แต่ว่าถ้าใช้เล่นเกมหรือว่าตีกอล์ฟ Simulate นะครับ X3100i ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมครับ เนื่องจากว่ามีค่า Contrast Ratio แล้วก็ Input Lag ที่ต่ำกว่า เรามาเปรียบเทียบกันง่ายๆ คือความละเอียด 4K ที่ 60 Hz นะครับ W4000i นะครับทำได้ 17.9 millisec นะครับ ส่วน X3100i นะครับทำได้ที่ 16.7 millisec ครับ ความละเอียด 1080p ที่ 120 Hz นะครับ X3100i จะอยู่ที่ 8.3 millisec ส่วน W4000i จะอยู่ที่ 13 millisec ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของ Projector ทั้ง 2 รุ่น หวังว่าจะช่วยให้ผู้ที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้ออยู่ สามารถตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ